สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องของเราที่ มีการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตาชีวิตของแต่ละท่านนะครับประจำวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็เป็นการทำนายดวงชะตาชีวิตโดยการเสี่ยงเซียมซีนะครับให้แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่องของเราด้วยนะครับซึ่งก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับและการ ปรับ เอานำไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับว่าวันนี้ดวงชะตาชีวิตของท่าน อาจจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการ ทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่สิบแปดเลขนำโชค เก้า สอง หนึ่ง เก้า ใบที่สิบแปดพยากรณ์สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย จะน้อมนำให้สบายและเบิกบาน ท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนัก และยศศักดิ์สิ่ง ห้อมพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสอีกทรัพย์สิงคลาน ทุกแรมวานสุขนี้ไม่มีคลาย เปรียบเห็นเช่นพระยาราชสีห์ ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย คอยพิทักษ์รักร้อมอยู่รอบกาย จะมิวายสุขซาบอาบทรวงเอ่ย ต่อไปท่านได้หมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่สิบสามเลขนำโชค สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สาม ใบที่สิบสามเปรียบคนเหมือนต้นไม้ ยังมิได้ผลิออกหรือออกผล เหมือนพฤกษาหน้าแล้งต้องแฝงตน ไร้น้ำฝนคนรดก็ไม่มี อย่าตัดช่องพอตัวกลัวเกี่ยงแย่ง อย่าเคลือบแคลงจากไปให้ไกลที่ จงรอรั้งฟังว่าในพาที แม้การมีค่อยคิดตามกิจการ จึงจะไม่เสียเรื่องให้เคืองแค้น ถ้ามาดแม้นขอบุตรสุดสงสาร ว่ายังไม่มีมาในอาการ ถามพบพานพวกพ้องพี่น้องมี ถามหาลาภว่าสมอารมณ์หมาย ถามถึงรายเรื่องคู่นั้นจู้จี้ ว่ายังไม่ได้กันในทันที จบใบที่สิบสามหมดความเอ่ยต่อไปท่านได้หมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสามสำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่ยี่สิบหกเลขนำโชค หกเจ็ดเก้า ใบที่ยี่สิบหกนี้ว่าชะตาขัด ลาภบอกชัดไม่เห็นจะเป็นผล มักมีทุกข์ขัดข้องต้องหมองมน โชคของคนเช่นนั้นหมดปัญญา ดังรับจ้างแจวเรืออยู่กลางน้ำ วันยังค่ำจ้ำเหนื่อยเมื่อยแขนขา จึงได้อัดพอหล่อเลี้ยงกายา ที่ได้มากินหมดไม่อดตาย ชะตาท่านตัวคนเดียวน่าเปลี่ยวจิต จะหวังคิดที่พึ่งอย่าพึงหมาย ถ้ามีคู่จักช้ำระกำกาย ถามของหายไม่ประสบได้พบพาน เร่งอุตสาห์แสวงหาทางกุศล จะช่วยตนค่อยสุขเกษมสาร ดีแต่ที่เราพวกอันธพาลไม่รุกรานจงจิตคิดร้ายเอ่ย ต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบหกนะครับหมายเลขยี่สิบหก สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่สิบเอ็ด เลขนำโชค สองหกเก้า ใบที่สิบเอ็ด เปรียบกันกับจันฉาย หมู่เมฆปิดมิดไว้ไม่ไกลกลาย แล้วผันผาย ออกห่างสว่างเดิม ปางก่อนทำเท่าไรได้เท่านั้น พอสมกันสมมูลไม่พูนเพิ่ม ข้างภายหน้า ว่าดีทวีเติม แม้นความเดิมแม่ลูกไม่ถูกกัน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดคงได้สม ถามผู้ชมว่าดีเป็นสีสัน ถามลูกหนี้พวกพ้องพี่น้องกัน คงผ่อนผันได้สมอารมณ์ปอง ถามหาลาภก็ดีเป็นที่ยิ่ง ถามถึงสิ่งสู้ความว่างามผ่อง ดีทั้งนั้นใบนี้เหมือนสีทอง จงตรึกตรองอ่อนน้อมให้พร้อมเอ่ย ต่อไปท่านได้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ด สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่ห้า เลขนำโชค ห้า สอง หก ใบที่ห้าว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจร อย่าทุกข์ร้อนไปเลยไม่เคยการ ถ้าแม้นรักมักได้ ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน อุปมาของเก่า เขาบุราณ ดูอาการคนคบประจบประแจง แม้ถามหาเนื้อคู่ว่าอยู่ไกล ยังไม่ได้เหมือนจิตเร่งคิดแหนง ถามลูกหนี้หนีไปไม่ชี้แจง เสาะแสวง ยากจะพบประสบกัน ถามหาลาภนี้ไซร้ก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อนจงผ่อนผัน แม้นถามบุตรสุดใจที่ในครรภ์ เลขห้านั้นว่าหญิงแท้จริงเอย ต่อไปท่านได้หมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้า สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ใบที่สามเลขนำโชค เก้าเจ็ดห้า ใบที่สามความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่มนอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัญ แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อนพักกาย หมดคำทำนายที่สามจบความเอ่ยต่อไปท่านได้หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสามสำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ใบที่ยี่สิบห้าเลขนำโชค หกเก้าสามหกสามหกใบที่ยี่สิบห้าความลำบากยากเหลือแสน จะตกถิ่นฐานใดให้ขาดแคลน เฝ้าแต่แค้นเคืองอยู่มิรู้วาย จะกินนอนร้อนใจไม่เป็นสุข มีแต่ทุกข์เพิ่มพูนไม่สูญหาย เหล่าศัตรูแห่ห้อม ล้อมรอบกาย ทายว่าร้ายจงเร่งระวังตัว ถามหาลาภล้วนยากลำบากล้น แต่เป็นความนั้นพ้นข้อหาที่ชั่ว ถ้าถามพวกลูกหนี้ที่พันพัว ว่ามืดมัวไม่ประสบได้พบพาน ถามถึงชู้คู่เคียงจะเรียงพัก อย่าได้ฝักใฝ่เห็นเป็นแก่นสาร มีแต่ร้ายร้อนทำให้รำคาญ สงบการยั้งสติ ตริตรองเอย ต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบห้านะครับ หมายเลขยี่สิบห้า